ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายข้าและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ พี่ไร ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สังสางพี่ก็ จะลา สงสารสาริกา พี่มาครวญคร่ำพรำวอน น่า สมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกา เวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนอ่อนพี่ก็จะจรจำลา ต้องพอพินบอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพัก นอน
ท่านแรกนะฮะน้องรังสิมันปราณีหัดสาริกาไร้รังขอบคุณด้วยนะครับสำหรับท่านที่สองครับ
ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะหมายเลข2ของเรานะคะนายธนธรรมกล่ำผู้ จะมาในเพลงเสรีขอพรค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้ เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลา แขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหนือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคง ลงนะ จังไง เสรี ไม่หลอกขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสี ที่วัดระฆังขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก็ลงกราบ แทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะน้องธนธรรมครับเสรีขอพรครับ
แม้ หากเธอได้อ่านจดหมายจมลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจเธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนนอกบ้านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอให้เขาเจอจนหวาดระแวง ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำวอนชมบางอ่อนให้มันกินแน่ อย่าได้กังวล คนจนพี่กินข้าวแกงไปเถิดไปกินของแพงนอนหนุนใบแดงให้มันสา ใจ ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป ฉันถูกน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเธอนงพงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวา ขอให้โชคดีเถิดนะ ขออำลาเถิดด้วยเสียงเพลง
ขอบคุณนะฮะน้องนนทกรครับมา
ขอบคุณครับ
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่นพี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี่วัน แสงตะวันไม่ทันลับตา พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วสมโอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั้น สำคัญก่อนเคยสดใส ลืมสมโอว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวญสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้ง ก่อนอย่าลืมนครชัยศรี
ขอบคุณครับ น้องจุฑารัตน์สาวนครชัยศรีครับหมาย
ตรีลาภีอายุ 16 ปี วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงใครมีปืนเถื่อน ขอเชิญรับฟังค่ะ
เออมันต้องอย่างนี้ ต้องแนะนำตัวหน่อย
ใครมีปืน มาขายฉันได้ ไหมคะพูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิง คน เจอหน้า ที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้ อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รก รุงรัง รกยาเสียยังดีกว่ารกหน้า คนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่า หลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวงมารักเล่นๆหลอกลิ้มได้ชิม ติวงพอได้ตะตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแค้นนะผู้ชายที่หมาย ทำลายใจฉัน
หมายเลข5 ครับใครมีปืนเถื่อนครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบอกท่านคณะกรรมการอีก
ตาอีสานครับเชิญรับชมรับฟังครับ ดิน แยกแตกระแหงต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฟื้นมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โอ เวนบันดา ให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำอุรา ไร ปอแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวนสา บาปนำโอ เวนซ้ำกระหน่ำกรรม อีกคน น้ำนา บารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง โอ เทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้า เส สัง น้ำแลงขาดนา น้ำตาหลังกลับประดังท่วมทน อีกที
ขอบคุณนะฮะน้องบุญชัยครับมาพร้อมกับน้ำตา
ทรงคุณวุฒิและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐธิดารื่นุสารค่ะ อายุ 16 ปี วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงใครมีปืนเถื่อน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ใครมีปืนถือ มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ปน จะแจกเสียคนละคน คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนแล้วใจร้ายปล่อยไว้รุกโลกรุงรัง รกหญ้าเสียยัง ดีกว่ารักหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่น หลอกลิ้นได้ชิมสิ่งห่วง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำก็ทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อ กระจายแทนนักผู้ชายที่มา ทำลาย ใจ ฉัน
น้องณัฐธิดานะครับ หมายเลข7ครับ ใครมีปืนเถื่อนครับ
นายนีธดาสมิรักษ์นะคะ วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลง รักไม่อันตรายขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ เสียดายใคร ก็คนอยู่ใกล้ ทำไม ไม่ มอง คน ไกล ไม่จอง แต่กลับ ไปมองและรักคนบ้านไกล รู้ไหม ใครกัน แอบรักพี่นั้น จนหมดหัวใจ ช้ำจริง เชียวรักเขาข้างเดียวแล้วเขาไม่เคยสนใจ น้อง รักพี่แท้ แต่พี่ไม่แน่ จะรักคนไหน ใจ สาวบ้านนา ยังจำสัญญา ว่าจะรักจน ตาย ใคร ลืมใครแน่ จะหา รักแท้ จากชายไม่มี อยู่ใกล้กันอย่างนี้ ยังแอบไปมี รักคนบ้านไกล น้องยังรักพี่ จะนานกี่ปี รักไม่มีอันตราย จง คืน มา กลับมาสัญญา มารักกันใหม่ คน ไกล กัน ใจยังมั่น ไม่เคยเปลี่ยนไป หากรักคนบ้านไกล คนอยู่ใกล้ ต้องกิน น้ำตา
หมายเลข8ครับ นิธดารักไม่อันตรายครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะชื่อนางสาวรัตยาพรซาโปร่งค่ะก็จะขับร้องในบทเพลงอีก้อเข้ากรุงค่ะ
ขอศกค่ะ ขอศกค่ะ หนู มาขอความเมตตา หน่อย จากบ้านนอกมา เหมือนดังอีกอ จากดอยอย่าหา ว่ามาพูดลอย จะมองหาใครไม่มี ขอ ศกค่ะ ขอ ศกค่ะ หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี อยากเป็นนักร้อง พี่น้องเขาคงยินดี ทำนามานานหลายปี หลานคงไม่มีทาง ดัง คุณอาปราณี ช่วยฝากดนตรีวงไหน แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้ สตางค์หรือเสียงไม่เด่น แค่เป็นหางเครื่องก็ยัง คงดีกว่าเรามานั่ง ทำงานทั้งวันทั้งปี ขอ สอบค่ะ คุณอาค่ะ แม้ อาไม่ว่างจะช่วยชีวิต หลานก็ไม่ว่า เพราะอานั้นงานมากมี คุณอาจงช่วยบอกชี้ ว่าบ้านดนตรี เขาอยู่ที่ ไหน
หมายเลข9ครับ รัตติยาพรซาโป่งครับ อีก้อเข้ากรุงครับเข้ม
ขอบคุณค่ะ